ค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อพุ่มนะคะพ่อพุ่มเน้นย้ำและมั่นใจแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเขียนไว้ก่อน สิบเจ็ดมคหกหกหก สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง จับคู่ สามแปดสามเก้าที่พ่อ
สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้า
ครับร่องไว้เจหลายคู่กัน
จ้ายังอีกพ่อป่ะนี่
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปด ห้าเก้า
สามศูนย์สี่ศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์
เท่านั้นละเทียบคู่แต่ว่าที่เน้นให้พิเศษตั้งหาก
จ้าพ่อเน้น เน้นเลขรูดเน้นตัวใดพ่อ
แต่นี่แหละมันก็ เลขตัวรูดมันก็ที่สามสี่ แปดเก้าเนี่ยตัวตัวที่รูดอะ
สามสี่แปดเก้าตัวเน้นเนาะนี่เนาะ
ครับ
จ้าจับคู่ได้พ่อป่ะนี่
โอ้กับสาม แปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าแล้วก็ไปเน้นเน้นตัวสามเก้ากับสี่แปด
สามเก้ากับสี่แปด
ครับสามเก้านี่ให้นักบน
สาม
สี่แปดนักล่าง
สี่แปดให้เน้นล่างเนาะ
ครับเน้นบนล่างได้แต่ว่าให้เน้น
เน้นล่าง
บนได้
อันนี้เน้นบน สามเก้านี่เน้นๆเลยบ่
สามเก้านี่เน้นเลยครับสี่แปดนี่
สามเก้ากับสี่แปดนี่เน้นๆเลยเนาะเดี๋ยวนี้
นี่มันจะรอไปว่าขาแปดอีกครับ
<laughs> เน้นบน เน้นบนนี่สามเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเอา
จ้าสามเก้าเก้าสาม เน้นล่าง สี่แปดแปดสี่
ครับ
ห้า
หลักร้อยมันมีห้าหกเจ็ดเนี่ยหลักร้อยมันน่ะ
หลักร้อย
เอาไปใส่ทับเข้าเข้าสามตัวเดียวนั่น
หลักร้อยยังก็พ่อ
นี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด สามตัว สามตัวก็ห้าสามเก้าเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ห้าสามเก้าหกสามเก้า เจ็ดสามเก้ากลับเอาเรียกกลับก็ได้
เน้นโตหกนี่ละหกสามเก้าเนี่ยหกเก้าสามนี่ละ
เน้นตัวนี้มันบ่พ่อ
ครับ
โอเค เน้นหกสามเก้าเนาะ เอาบาดนี้ เบิดแล้วมันบ่พอหนูสิทบทวนในบาดนี้
ครับ
จะพ่อขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางของพ่อเนาะ รัฐบาลไทยวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่อพ่อให้วิ่งรูดมาที่สามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวประกบมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสอง เน้นๆคือสามสี่ กับตัวประกบแปดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จับคู่สามแปดสามเก้า สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าสามศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ พ่อให้เน้นที่สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า เน้นสุดๆเน้นบนคือสามเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นล่างคือสี่แปด เน้นย้ำเลยนะคะ แล้วก็หลักร้อยมีห้ามี หกมีเจ็ด ห้าหกเจ็ดพ่อให้เน้นหกเนาะพ่อ
ครับ
เลขสามตัวห้าสามหกเก้าหกสามเก้าเจ็ดสามเก้า เน้นหกสามเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นเดี๋ยวเขียนบอกพระเจ้ากันเน้น โอเค เอาถ่ายคลิปพ่อมีหยังสิอวยพร เอฟ ซี บ่สัปปีใหม่
ขอให้ เอฟซี ทุกๆคนให้ถูกหวยรวยเงินต้อนรับปีใหม่ ในวันที่สิบเอ็ดมกรานี่
ค่ะ ค่ะ
ที่พักบ้านมากอะที่แล้วก็แล้วไปบาดนี้ตั้งตั้งโตใหม่บาดนี้ <laughs> มันสิโชคดีอยู่ดอกให้
ค่ะ
มีความสุขทุกคนให้โชคดีทุกคนให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรวยเงิน ให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านทุกผู้ทุกคนพุ่นละเด้อ
สาธุ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ไปเป็นแนวทางได้ไปเป็นแนวคัดกรองเปรียบเทียบกับเลขในใจเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อนี่แตกเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สามตัวจะจะตรงๆเลย ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ปีใหม่นี่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ช่องเจ๊นางนำโชคตลอดไปเด้อพ่อเด้อขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ